วันนี้ก็ พา พี่ต้ายัด บุกถึงบ้านผมผมก็ต้องท้าสนุกกันหน่อยครับใครแพ้ รอดโต๊ะนี่ พี่ต้าครับ
อยู่นี่
ต้าอยู่
นี่
ลงต้องไหว
ชัดแจ๋ว เฮ้ยขอโทษที
เป๊ะลงด้วยไหม
สวยดิ
รถถังโอ้ รถถังรถถังค่ะ
นี่มาดิจ๊ะ
รถถัง รถถังฝั่งทน
คนละคน
เฮ้ย ฝั่งน้องจอก ไอ้ ไอ้กูก็ปวดขี้ แล้วก็เจอขี้ไก่อีกไอ้เหี้ย
วันนี้ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าผมติดตามพี่ทั้งคู่มาก็ใกล้ๆหน่อยเออมันจะได้ยิน
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เหี้ย น็อกเว้ยน็อกนักมวยน็อกรถถังโดนน็อกเว้ย
เฮ้ย